สวัสดีค่ะอยู่ช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตำบลบางพระนะคะ หน้า ขอบอ่าง
ชลประทาน
นั่นแหละ
ที่ทำการใช่ป่ะปากทางเข้าชลประทานที่ 9 หรืออ่างเก็บน้ำบางพระ
ใช่ บางพระใช่ค่ะ
วันนี้เห็นตัวหล่อๆเห็นตัวหล่อ
แต่งตัว
แต่งตัว
ๆวัน
รอ
หล่อ
นี้แต่งตัวหล่อๆเมื่อเช้าไปทำภารกิจเลือกประธานชุมชนทิวสนพัฒนา
ๆทนพัฒนา
เราไปเลือกตั้งมา ก็ได้รับเลือกเป็น ส่งชื่อ ไปเป็น ผู้เลือกอะไรนะ
ผู้เลือก
กรรมการ
กรรมการในชุมชนแต่ไม่ได้นะคะเขาเอาแค่ 7 คนนะคะแต่เราอะได้คะแนน
แต่ไม่ได้ แล้ว ได้เป็นคนที่ 8แต่เขาเอา 7 คน
อ่าใช่ ใช่
เออ
เราได้เป็นคนที่8ไม่เป็นไรก็ขอบคุณพี่น้องที่ อะไรนะ
เลือกเรา
ให้
ที่เลือกเรา
คะแนนเรา
เอาเรามาคุยตรงนี้ดีกว่าวันนี้นี่
ใช่
ได้ เพื่อนๆได้ยินไหม
ไม่ใช่ระเบิด
ไอ้สงครามครั้งโลกครั้งที่2นะอันนี้เป็นหวอพักเที่ยงของ ชลประทานเขา พอดีมีอดีตประธานชุมชนทิวสวนพัฒนาป้าเอี้ยงเขาแนะนำมาว่าร้านก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ยเป็นก๋วยเตี๋ยวแนวโบราณ
ใช่ ใช่
มีประวัติมามากกว่า50 ปี รุ่นนี้เป็นรุ่นที่3
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ชื่อก๋วยเตี๋ยว
เจ๊เล็ก
เจ๊เล็ก
แต่ว่ามันไม่มีป้ายชื่อร้านนะคะ
นี่มีป้ายอยู่แค่นี้ ของอร่อยต้องหาหน่อยเรียกว่าถ้าเกิดเรามาจาก ทางบางพระนะก็ผ่านประตูทางขวามือจะเป็นประตูทางเข้าชลประทานทางเข้าอ่างเก็บน้ำบางพระเลยมานิดเดียวสักประมาณ50 เมตรเนี่ยซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตึกอาคารแรกเลย
ใช่
จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ข้อสำคัญ ที่ร้านเนี่ยเขามีทางลาดสำหรับรถวีลแชร์
สามารถไปได้สะดวกสบาย
แล้วร้านเขาลมเย็นโกกสบายเลยเมื่อสักครู่
ใช่
เราไปกินมาแล้วนะแล้วค่อยมาเปิดเพราะหิวมาก
ใช่ค่ะ
แต่ความหน้าตาความน่าอร่อยของ ก๋วยเตี๋ยว
อร่อยมาก
ไปดูกันว่าเขาเป็นยังไงก๋วยเตี๋ยวเขาขาย35 บาท
ใช่
มีเมนูเดียวคือบะหมี่เกี๊ยว40 บาท
ใช่ค่ะ
เรียกว่า ของในชามเนี่ยครบทุกชนิดเลย
ใช่
นะ
ใช่
องค์ประกอบ เรียกว่าเพื่อนๆสายก๋วยเตี๋ยวโบราณ ห้ามพลาด
ใช่ห้ามพลาดเลยนะคะ
อ่ะไป
ไปดูกันได้เลยค่ะไปกันเลย
ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนอ้าว
ก๋วยเตี๋ยวนี้เขาขายมาหลายปีนะคะ
ของป้าเอียงอะไรครับ
อร่อยมากของป้าเอี้ยงสองเส้นค่ะ
เป็นอะไรเส้น
เส้นเล็กกับเส้นใหญ่ปนกันค่ะ
โอ้
โอ้เล็กกับใหญ่เดี๋ยวแค่ลองชิมดูดิอร่อยไหมคะเนี่ย
อร่อยไหมลองชิมดิ
อร่อยค่ะ เอานี้หน่อยไหม
แห้ง ไหนคะ
อันนี้อะไรกากหมู
กากหมู
มีกากหมู
กากหมูกับพริกดองนะคะ
โอ้ค่ะ
สุดยอดค่ะ
เอออร่อยเลยใช่ไหมคะ
อร่อย
อร่อยของป้าไวมาหมี่เกี๊ยวค่ะ
เข้าไปอะไรคะ
แล้วก็นี่
อืม
ไอ้
กากหมู
กากหมูก็เคี่ยวเองนะคะ
โอ้ค่ะ
ป้าไวนี่คือมากินกากหมูอย่างเดียวที่ชอบอะนอกนั้นป้าไวจะไม่กิน
เอาเหรอ อ๋อ
มากินกากหมูโดยเฉพาะ
กินกากหมูอย่างเดียว
ชิมแล้วค่ะอร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
อ๋อ
ชิมหน่อยชิมหน่อย
ชิมหน่อยชิมหน่อย
โอ้โหใหญ่ใช่ไหม
ชิมหน่อยชิมดิชิม
เออ
จิบเอาจิ้ม
ชิม
อ่าอ่าคำใหญ่ๆอืม
สุดยอดสุดยอด
รับรองโดยคน บางพระ
สุดยอดสุดยอด
รับรองโดยคน อืม
อันนี้ในส่วนของผมก็สั่งเป็น เส้นเล็กต้มยำ
ต้มยำ
ก็ไปถามแม่ค้าบอกว่าคนทำบอกว่าต้มยำประกอบด้วยอะไรก็คือใส่ถั่วแล้วก็ใส่มะนาวซึ่งเป็นเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวโบราณจริงๆองค์ประกอบก็จะมีตับนะครับมีตับ ก็มีไส้ด้วยนะครับข้อสำคัญก๋วยเตี๋ยวโบราณต้องมีหมูบัดช่อ นะครับ มีปลาเส้น
แล้วก็ผักคะน้าไอ้ผัก
มีหมูต้มนะครับ ถั่วกับกระเทียมที่นี่พิเศษก็คือคั่วเองทำเองทุกวันนะครับ เห็นว่า เป็นรุ่นที่3แล้วนะครับเรียกว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า30 ปีเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์แม่ค้าอีกทีนึงเดี๋ยวขออนุญาตชิม น้ำซุปก่อน นี่พิเศษบอกป้าไว้บอกกากหมูพลาดไม่ได้ป้าเอียงบอกที่มากินนี่คือกากหมู เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านไปนี่เดี๋ยวซื้อตั้งหากอีกครึ่งโลนะ
อืม
ชอบขนาดนั้น
เอาไปเคี่ยว
เอาไป
เฉพาะ
เอง
ผัดพริก
กากหมูใช่ไหม
เอากากหมูไปผัดพริก
บอกกากหมูผัดพริกนี่บอกถึงอายุเลยนะครับ อ๋อนี่ก็ใส่กุ้งแห้งเลยนะมีกุ้งแห้งเลยนะ
น้ำต้มกุ้งแห้ง
น้ำซุปนี่แสดงว่าใส่พวกเล้งขาตั้งเพราะมันได้รสชาติของน้ำซุปกระดูก เพราะว่าส่วนตัวนี่ก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวโบราณอยู่แล้วด้วย เมื่อสักครู่เราไปอะไรนะเลือกตั้ง
ตั้งชุมชน
กรรมการชุมชนทิวสนพัฒนา แล้วก็ มาซับน้ำตาชาวค่ายกันตรงนี้ บอกท่านผู้ชมหน่อยดิรสชาติเป็นไงผ่าน
ดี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 
ดีไม่ได้ดิ
อร่อย
แม่ค้าเขาฟังอยู่เราไปบอกดีเฉยๆ
ฟังก็แถมป่ะ แถมชามนึง
แถมกากหมูครึ่งโลไหม
นี่
เอาแล้วทำไมมีชาม
เส้นใหญ่ต้มยำไหมคะ หรือว่าน้ำใส
เส้นใหญ่น้ำใส
ค่ะ
สั่งเป็นเส้นใหญ่น้ำใสนะ นี่ เส้นน่ากินเชียวแล้วก็มี อะไรนะลูกชิ้นปลา แล้วก็ม
เอ้พี่มีเพจนะ
ี หมู มีหมูบ้าช่อ แล้วก็มีกากหมู
ชื่อร้านชื่ออะไร
แล้วก็มีเมื่อกี้นี้เห็นแวบๆเห็นมีไส้ด้วย
แต่ก่อนนี้
เดี๋ยว
ครบหมดเลยนะ
คุณแม่เขาใช้ชื่ออะไรชื่อเจ๊เล็กเหรอ
ขอซิมไส้ก่อนนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊เล็กนะ บอกป้ายหน้าร้านไม่มีเดี๋ยว
ไส้อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ เส้นนะคะ อุ้ยหลุด
มันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวใส่กันเยอะแยะเลยไม่รู้ใส่อะไรนะมันเยอะไป
มากเลยค่ะ
กินแต่บะหมี่เกี๊ยว
น่ารักสวยมาก
นะคะ
ไหนชิมซิรสชาติเป็นไงคะ
ชิมน้ำซุปหน่อยนะ
คนเดียว
อร่อย
ชิมเส้นสิชิมเกี๊ยวต้องชิมเกี๊ยวต้องชิมเกี๊ยว
ว่างๆเอาไปคุยเลย
ดูเกี๊ยวนะ
ไม่รู้ไปไหนที่บ้านเย็น เดี๋ยวไปนั่งกินเบียร์กัน
อร่อยจ้ะ
<laughs> ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าชลประทานด้วยค่ะ
ถ้าเกิดมาไม่ถูกนี่ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย
<laughs> ศูนย์ตามนี้เลยค่ะเบอร์โทรหรือว่า090ค่ะ0301734ค่ะ
เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด 7:30ค่ะปิดบ่าย 2ค่ะ หรือไม่จนกว่าของจะหมดอ่ะไอ้ไม่ใช่แบบลูกค้าจะหมดอะค่ะประมาณอาจจะเลทเวลา
ลูกค้าจะหมด
นิดนึงถ้าลูกค้ายังอยู่
ในน้ำซุปนี่เคล็ดลับนี่ใส่อะไรครับ
ขาตั้งค่ะ
ใส่ขาตั้งนะน้ำต้มซุปนะ
นั่นไง <laughs>
ค่ะขาตั้งค่ะ
เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
กระเทียมพริกไทย รุ่นแม่ก็แบบรุ่นย่านี่รุ่นแม่ก็รวมแล้วก็น่าจะ40-50 ปีแล้วค่ะ
ประมาณสัก50 ปีนะไม่ต่ำกว่านี้นะ
ใช่เพราะว่าอายุก็จะ50แล้ว
อันนี้ก็เป็นรุ่นที่3
<laughs> ใช่รุ่นสามค่ะ
ครับ ชื่ออะไรนะร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊เล็กเนาะถ้าเกิดชาวบ้านทั่วไปที่รู้จักกันนะดั้งเดิม
ใช่ค่ะรุ่นแม่เจเล็ก
เจ๊เล็ก โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะเขามีเมนูเกี๊ยวทอดด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้หมดก็เลยอดได้กินเลยนะคะ
มาช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะเรามาช้านะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเสร็จจากการเลือกตั้งที่คุณพ่อเขาว่าตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ถ้าใครชอบ ก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมร้านนี้นะคะ ต้องมาลองชิมดูนะคะ เพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณจริง ๆนะคะก๋วยเตี๋ยวโบราณก็เหมือนที่พ่อพูดนะคะ ว่าก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ยถ้าก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าใส่ถั่วกับใส่มะนาวเนาะแค่นี้เนาะแต่ว่าสมัยนี้คนก็แบบคิดผิดเนาะว่าต้มยำจะต้องเป็นแบบว่าพวกต้มยำกุ้งอะไรแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เนาะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับช่องเจ๋งเป้ง Amazing เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเจ๋งเป้ง Amazing นะคะบ๊ายบายค่ะ